หากคุณใช้งาน Photoshop อยู่แล้ว แต่คุณอาจไม่รู้ว่ายังมีเทคนิคอื่นอีกมากมายที่คุณยังไม่ได้ใช้ หลักสูตร Photoshop Advanced แก้ไขภาพขั้นสูง เพื่อใช้ในงานโฆษณาโดยเฉพาะ คอร์สที่ตอบโจทย์งานโฆษณาในอนาคตมากที่สุด เราจะพาคุณไปเรียนรู้ในระดับสูงสุดของ Photoshop คุณจะได้เรียนรู้ทักษะการตกแต่ง Photoshop ที่ดีที่สุด รวมถึงความเชี่ยวชาญ Photoshop สำหรับการออกแบบกราฟิก การปรับปรุงสี การแก้ไขภาพที่ยาก การลบวัตถุทุกประเภทออกจากรูปภาพ การปรับรูปร่างรูปภาพ เทคนิครีทัชขั้นสูง สร้างภาพเคลื่อนไหวจาก Photoshop สร้างข้อความ สาม มิติ และเทคนิคขั้นสูงทั้งหมดสำหรับ Photoshop ที่คุณสามารถย้อนดูได้ตลอดเวลา เนื้อหาอัดแน่นที่รวบรวมมาให้คุณแล้ว เมื่อจบคอร์สนี้คุณจะพัฒนาทักษะได้มากถึง สิบ เท่า ลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ที่ Donovan Art CG